โซเชียลสงสัยครูบาบุญชุ่มเปลี่ยนไปหลังออกจากถ้ำเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆหลังจากที่ครูบาบุญชุ่มพระเกจิดังแห่งล้านนาได้ออกจากถ้ำในรัฐฉานประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากอยู่ในถ้ำครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วันตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุด เฟซบุ๊ก ของวัดป่าแดงน้อยอำเภอแม่สายได้โพสต์ภาพครูบาบุญชุ่มออกแสดงธรรมครั้งแรกที่ประเทศเมียนมาโดยมีศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนมาร่วมนั่งฟังธรรมกันอย่างมืดฟ้ามัวดินโดยระบุข้อความว่ามวลมหาผู้เลื่อมใสศรัทธา หนึ่งแสนกว่าคนรอชมบารมีและฟังพระธรรมเทศนาพระครูบาพ่อบุญชุ่มณถ้ำเมืองแก๊สประเทศเมียนมาในโอกาสบำเพ็ญสัจจะบารมีในถ้ำเมืองแก๊สครบ สาม ปี สาม เดือน สาม วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองห้าหกห้า จับเวลาที่ครูบาพ่อแสดงธรรม หก ชั่วโมงครึ่งนอกจากนี้ยังระบุอีกว่าขณะที่พระครูบาพ่อบุญชุ่มได้แสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้นท่านได้เมตตาเล่าถึงเรื่องมวยผมที่ม้วนเป็นจุกที่มีรูปคล้ายนกทำให้ประชาชนที่เลื่อมใสต่างเข้ามาสาธุอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากซึ่งหลังจากนั้นพบว่ามีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปครูบาบุญชุ่มเอาไว้ในลักษณะท่าทางแปลกๆซึ่งก็มีชาว ติ๊กต็อก จำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นรวมถึงคนไทยที่ศรัทธาครูบาบุญชุ่มด้วยตัวอย่างคอมเมนต์เช่นไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดว่าท่านแข็งมากในเรื่องนั่งสมาธิเลยท่าแตกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีแลบลิ้นด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวมีผู้ใช้พันทิปได้เข้าไปตั้งกระทู้ถามถึงเรื่องราวดังกล่าวด้วยซึ่งมีข้อความว่ามีอาการแปลกๆเช่นแลบลิ้นปริ้นตาหรือเปิดกระจกรถแสดงอาการโมโหร้ายแล้วเอาไม้ตะพดไล่ตะเพิดคนที่มาห้อมล้อมรถถ้ายังไม่เห็นคลิปลองไปหาดูใน ติ๊กต็อก ก็ได้ search คำว่าเมียนมามั้งในยอดนิยม top หรือในวิดีโอซึ่งหลายคนมองว่าพระครูบาบุญชุ่มมีอาการแปลกๆไปนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ